ดิเฮ้ยปลาช่อนน้อยช่อนน้อยหัวเนี่ยโอ้โหหนีเวียน มีแต่ปลาป๊อกนั่นเลย มันขยับ รีบตรงนี้โอ้ ช่องตีไม่มีเลย มีแต่แบบไม่สวย ระดับน้าเจ๋งดูไม่มีพลาด ตลอด นี่รูนี้รูนี้ รูนี้สวยรูนี้สวย โอ้ขี้เกียจลงไปชิบหายแล้วว่ะ แต่รูมันสวยนะรูเนี้ย เนี่ยรูหน้าเนี่ย ปิดเบรกหรือยัง เมื่อกี้ลืมปิดอุ้ยปลาช่อนจีบพอดีเลยฮะ ช่อนป๊อกอ่ะ จีบตรงเนี้ย ใช่ป่ะไม่รู้ ติดอะไรอ่ะ ตัวเบ็ดก็แนบสนิท อุ้ยนี่ไงโดน อันนี้ ขี้เกียจลง <laughs> เฮ้ยปลามันกัดเว้ยวันนี้มันรอฝนหรือเปล่าวะ ฮะกัดดีจริงๆเลย2 แต้มแล้วเนี่ย ตีไม่กี่ไม้เองไม่ถึง10 ไม้15 ไม้ได้ไหมซัดเข้าไปครับเป็นยักษ์ยางครับผมเนี่ยครับอีก1ตัวครับผมก็กระโดดกัดกลางเลยเห็นไม่ได้เลยเจ้ายักษ์ยางครับผมฝากไว้ด้วยครับ ยักษ์ยาง สุดยอดมากครับ